วันนี้จะลองใช้ Kodak M สามสี่ศูนย์ นะครับ
ครับ
สิบ ล้านพิกเซล สาม เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับ
อู้
ตัวบางๆ
ครับ
นะอันนี้รุ่นสีดำนะครับ
อืม
ปกติเวลาถ่ายภาพทิวทัศน์แบบนี้เนี่ยท้องฟ้าตอนนี้สวยมากสีฟ้ามีเมฆตัดนะครับขาว
ครับ
ทีนี้ปกติเราถ่ายตุ้มไปปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่คือเนื่องจากว่าท้องฟ้าค่อนข้างสว่าง
ครับ
นะครับ แล้วตัวแบบนี้ค่อนข้างที่จะดำหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องมันจะคิดว่ารูปนี่
ใช่ครับ
under
อ๋อ
คือรูปมันมืดไป มันก็จะพยายามทำให้สว่าง
มันก็จะ ดึง
พอทำให้สว่างปั๊บเนี่ยท้องฟ้าจะจืด
อ๋อมันจะ
ฟ้าไม่ค่อยเป็นฟ้าเท่าไหร่
ครับ
นะครับ วิธีการก็คือว่าพอเราถ่ายปั๊บเนี่ยเราต้องชดเชยแสงต่ำลงมาหน่อยนึง
อืม
แล้วก็เร่งสีให้มันขึ้นไปด้วยสองอย่างนะเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการใช้ทำยังไงนะครับ
ชดเชยแสงกับเร่งสี
ใช่ครับ
เอ้ย
อ่าเข้ามาดู
ถ้าทางจะยากโอ้ยถ้างั้นดีเลยครับอาจารย์ครับ
อ่า
จะได้ไปสอนสนมต่อ
เริ่มต้นเนี่ยเรากดปุ่ม on
ครับ
เสร็จแล้วตัววงแหวนเนี่ยนะครับเลื่อนไปที่ P เสร็จแล้วนะครับกดเมนูตรงปุ่มนี้นะครับกดปุ่มเมนูกดลงไปปั๊บตรง
ครับ
Capture เลื่อนลงมาเรื่อยๆมาหาเขาเรียกว่า Color Mode นี่ Color Mode ตอนนี้เป็น
Color Mode
Natural Mode ถูกไหม
ใช่ครับเป็นสีแบบธรรมชาติ
เปลี่ยนไปเป็น High Color
โอ้โหเหมาะกับคนมีฐานะเราต้องไฮไฮไว้ก่อนครับ
กดโอเคเสีย นะ High Color เพื่อให้สีจัดจ้าน
โอ
นะสีจัด้จ้านเสร็จแล้วนะครับกดโอเคอีกทีหนึ่งนะกดโอเคอีกทีพอกดโอเคปั๊บเนี่ยเลื่อนวงแหวนนะครับไปที่
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์
ศูนย์จุดศูนย์คือ
ระบบชดเชยแสง
อ๋อ
เสร็จแล้วเราจะลดแสงนะเราก็ไอ้ตรงศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับก็กดลงมาด้านด้านล่างก็จะเป็นลบเห็นไหมลบนะ
อืม ครับ
พอลบ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
นะท้องฟ้าจะเริ่มเข้มขึ้นละ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วว่างั้นก็กดชัตเตอร์เลย
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลอง โอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้อง โอ้โห คือ Photo Story